กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วัสมองสุบอนเมื่อนี้มาพบมาพ่อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปผูกแขนลูกสะใภ้ยายไฮพี่น้อง เพิ่นคลอดลูก เพิ่นคลอดลูกไปกับอีเมซอนแล้วก็ยายไฮ
สบายดีพี่น้อง
ไปผูกแขนเอาหลานชายเพิ่นออกจากจากไพ่พี่น้องเพิ่นออกกรรมเนาะ
สบายดี สบายดีเฮาหลาย
มีแต่ญาติพี่น้องพี่น้องไปนำกัน ถามไม่ใหญ่บ่ไม่ใหญ่ก็สิไปบ่ ถามไม่ใหญ่ก่อนข้าวเดียว แม่ซ้อนแน่แล้วก็ขิงคำแน่ อีเฒ่าสิพาไปเที่ยวอีกแล้วพี่น้องมันอีเฒ่าเฮาสิพาเดินทางอีกแล้ว แต่จากหมู่บ้านเฮาไปก็สิประมาณ ห้ากิโลพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ฝนตกแน่ก็สิเจ้าแน่พี่น้อง เอาต้องไปโซเฟอร์คือเก่า
ไปเที่ยวเมืองสองคอนพี่น้อง
เที่ยวเมืองสงขลา แขวงสวรรณเขต บ้านนี่ก็ปัจจุบันนี้บ้านเราหกบ่ มีวัดป่าด้วยเนาะ เดี๋ยวสิไปเที่ยววัดไปทำบุญวัดป่าเลยพี่น้องบ่เคยเข้ายากเถื่อ พาเด็กๆไปเบิ่งอันสัตว์เลย อันเด็กเพิ่นว่าธรรมชาติงามงามในวัดป่าพี่น้อง นี่ทางไปเลยแหละพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดเฮือนลูกสะใภ้ยายไฮแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮือนเพิ่นฟ้ามักยมพี่น้อง คือมาดกแท้ดกว่าแท้ โอ้โห มักยมพะนะ คือมาดกแท้พี่น้องจ๋า อืมนี่นะเอาเบอร์ดองเนาะ มักยมกระดอกกระเลียกระเลียกระเลาะพี่น้องเอ้ยมักยมโพดโพ ผูกแขนออกแต่ไพ่พี่น้อง มันกำลังสิผูกเคลาตราแควน อีเมซอนนั่งยิ้มไปเปลย ไปก็ไปนั่ง นะเบิ่ง
เออมานั่งกัน
เงียนนะผมนะ
มันบอกเข้ามาดอกบักคำเจ้านะ
เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เด้อมาจับเด้อ
จับจับจับ
จับจับจับ
จับจับจับลูกบนร้านเลยเขาถามไปซ่า
ใส่ผู้เฒ่าเราให้หลวง
มา
ต่อแขนให้ลูกหลาน
อ่ะใส่ให้เนี่ย
เบื่อนแล้วอยู่ดีมีแห้ง
มีแห้ง
ชาพอ
เอาเริ่มเริ่มเริ่มกันเริ่มมาซ่านะพุกเลยพุกแล้ว
ยังจะนั่งนี่ยังต้องคอยออก
เออ
ซาซา
ผู้เฒ่าแห้งแล้วผูกก้อนผู้เฒ่าผู้เฒ่าแห้งแล้วน้ำล้าง
ผู้เฒ่าแห้งโอ้เป็นผู้เฒ่าแล้วยังแห้งอยู่บอกผู้เฒ่าแห้ง
ผู้เฒ่าแห้งเรายังแห้ง
บรรยากาศเตรียมกำลังผูกแขน
มาห้องกับมา
ไก่เนี่ยก็พูดละตู
ตัวไหนเอาตัวไหน
มาตัวไหนมา
รวมใช่ไหม
เอาไข่
แน่
เอาไก่ใส่
ไก่แน่
โยมไข่นะแม่
ใส่ให้เออ
ป้าแม่เจ้านะ
เออเออจับจับจับ
อ่ะจับจับ
ยกใส่แล้วเข่า
ก่อนบ่
ไปจิงหรีดหมดแล้วมันมามาตั้งหากเกี่ยวกันเนาะของของมันที่ได้ของตาลอ๋อแล้วของความของเดียวได้ของตาลร้านของ
ใหญ่ชื่อ
ไข่ผูกแขนเลย
บักเงินบ่นี่ก็ได้บักคำน่ะก็บักเงิน
เนาะ
สามแสนคุณเอิ้นบัก
เงินคำสามแสนเนาะ
บักเงินบักคำบักเงินได้อีกกับบักได้อีกมันนี่กับบักเพชรบักเพชรแล้วกับบักพลอย
เอาเอาผูกน้ำเด้อผูกน้ำเด้อทุกอย่างไปยิ่งกันผูกผูกมาผูกแขนเอาไป
กูว่าเดี๋ยวผูกออกไปแล้ว
มีนาทีเว้ามีนาทีเว้า
นี่นี่นี่ฉันมาเด้อนั่นใช้ไก่ของทำเนี่ย
อ่ะผมคือบ่ขอมานะ
ก่อนมัน
เอาเขาผูกเอา
ได้แต่คนหน่อยกูผูกเพราะคนหน่อย
เออผูกคนน้อยแน่เราผูกมันแน่
มันเขาผูก
ปกติมันไห้มันเนี้ยบ่ไห้มันผูกแขนมันก็จะผูกแขนผูกมัน
ในดองกับปูกันแน่ในดองน่ะหน้าไก่กัน โชคให้มาแน่
ยังเลยโซ่สมาน
ไปละบาทเนี่ยเอ้า
ยกยกยกความนาไป
เอาเอาเอาไปหน่อยนะเอามาโบเอามาหน่อย
กินหมดได้
มาเอามา พอแล้วพอเฒ่าแล้วก็กินข้าวผูกแล้วกอดถ่ายผูกแขนแหละ
เป็นแข็งแห้งไว้อยู่เลยเนาะ
ผูกอยู่นอกก็ได้น้องแม่พูดบางน้อยนะ
บรรยากาศผูกแขนพี่น้อง
โอ้โหดิ นายเด้อนี่นายเด้อ
มันแห้งมันก็ว่าแล้วบาท มันบ่เว้าต่อ
สั่งแตงได้แดงตื้ม
หาจอกจอกจอกเลย น้ำ มาอยู่ นี่มากินอันนี้ เบิกคนน้อย น้อยจะเอาจะน้อยจะเอา
อยากเอาแห้งเลย
ใช้ ทำแกงจะมาอุ้มเอา
มันอยากเข้า
จะกินคนละ ต่างอยู่ ไม่ได้ไม่ได้
คือก่อนเพิ่งได้ตั้งแต่ข้า ข้าโอ้มันลงมา
เบิ่งสิเบิ่งร้านน้อย อย่าคือไผ
โม่
อ่ะอ่ะนะแม่ยายอู้มาไหม
เมื่อแล้วขายเมื่อแล้วขาย
ว่าคือมาคือเน่าอะไรแท้
ทำเยี่ยว
เงี้ยวก็
มาขั้นมันบอกมันบอกมา
ว่าบักใหญ่เนี่ย
เบิ่ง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 พวก
เป็นจะสั่ง
หัวเพิ่นกับอาโคตรจะเป็นห่าง
อ่ะหัวเพิ่นงามเนาะ
บัวงาม
ก็ชั้นเดียวเออร้านหน่อยพี่น้อง
บ่ได้แพงได้สิบ่คำนะเอาเมื่อนะชูเอาเมื่อนอกมัน
กินข้าวมาบ่เห็นเนาะ
เกี่ยง
เออมันเกลี้ยงเนาะเป็นจะสร้างก็ยิ้มนะ
ส่งไป
หน้าตา
ร้านยายไฮพี่น้อง
สบายดี ว่า ยากี่โมง ว่า คือผู้หญิงเอ้ยคิงว่ะ
จับผูกแขนแล้วก็ย่อเขาย่อน้ำพี่น้องอาหารเฮาก็สิมีต้มเป็ดแกงเป็ด ที่แม่ซ้อนเพิ่นเบิ่งข้างไก่ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำบ้านนากศิลาและพี่น้องจ๋าพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง